เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้คิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็น่าจะยังคงความผันผวนอยู่ในระดับสูงอยู่นะคะ ประเด็นหลักของตลาดยังคงจับจ้องอยู่ที่ในเรื่อง การผ่านตัวงบประมาณของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งก็มีกำหนด deadline นะคะ เป็นเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ กันยายนตามเวลาสหรัฐ ซึ่งก็จะตรงกับช่วงใกล้ๆ สิบเอ็ด โมงเช้าของบ้านเรานะคะ ก็ยังคงมีการต่อสู้ทางการเมืองต่อไปนะคะสำหรับพรรคเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันนะคะ ในส่วนของ สภาสูงกับสภาล่างนะคะ ยังคงต่างนำข้อเสนอของตัวเองเพื่อเสนอแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ reject ออกมานะคะ แต่ว่าถ้ามองในภาพรวมแล้วดูเหมือนว่าตลาดจะตอบรับกับข่าวในเรื่องของ งบประมาณนะคะ ว่าถ้าจะมีการจะต้อง shutdown ขยับออกไป หนึ่งถึงสอง วันหรือไม่กี่วันเนี่ยคงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดมากนักนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มองว่าตลาดในช่วงเช้าวันนี้ของภูมิภาคเนี่ย ดูเหมือนจะตอบรับในในเชิงที่ดีดตัวขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเรายังคาดว่าความผันผวนจะเกิดขึ้นอย่างน้อยในระยะสั้นในช่วงใกล้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ซึ่งเป็นเส้นตายนะคะ ในส่วนของผลกระทบเนี่ยของของการเลื่อนออกไปถ้าถ้าจะต้องมีการชัตดาวน์นะคะ ก็มองว่าผลกระทบจะไม่ไม่น่ามากนะคะถ้าเป็นการ ชัตดาวน์ไปเพียงแค่ไม่กี่วันนะคะ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจก็ก็คงจะไม่สูงมาก แต่ว่าในแง่ของเซนติเมนต์เนี่ยคงต้องจับตาดูเรื่องของเรื่องต่อไปหลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องงบประมาณไปนะคะ ไม่ว่าจะผลออกมาจะเป็นอย่างไรเนี่ยคงส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการจับตามอง ในส่วนของเพดานหนี้นะคะ ที่จะต้องเป็นการ ต่อสู้กันทางการเมืองอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คงเป็นอะไรที่ดูสำคัญกว่าสำหรับเพดานหนี้ที่มีเส้นตายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ เพราะว่าคงผลกระทบในภาพใหญ่ที่มากกว่าถ้ามีการ default ในส่วนของหนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้มีผลกระทบต่ออันดับเครดิตของประเทศนะคะ แล้วก็รวมไปถึงต้นทุนทางด้านการเงินที่จะมีปัญหาตามมานะคะ ซึ่งตรงนี้คงเป็นประเด็นที่ดูใหญ่กว่านะคะ ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปสำหรับ sentiment ในระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่าช่วงแรกของการเปิดตลาดอาจจะซึมๆแกว่งตัวในกรอบอยู่นะคะ แล้วรอจนใกล้ๆช่วง สิบเอ็ด นาฬิกานะคะของบ้านเรานะคะ ตรงนั้นอาจจะมีความผันผวนค่อนข้างแรงไปตามผลที่ได้นะคะ จาก นาทีสุดท้ายนะคะของข้อประชุมในเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของงบประมาณนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของ อัพไซด์ของตลาดเนี่ยเราก็มองว่าคงจะจำกัดอยู่แค่แถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย จุดก่อนนะคะ เพราะว่ายังต้องไม่ลืมว่ายังมีประเด็นในเรื่องของเพดานหนี้ให้รอ เป็นรอบที่สองต่อไปสำหรับการจับตาของตลาดซึ่งก็กินระยะเวลาแค่สองสัปดาห์ข้างหน้านะคะในระหว่างทางคิดว่าคงมีความกังวลกดดันอยู่นะคะในขณะที่ดาวไซด์เนี่ยถ้าสามารถผ่านพ้นในเรื่องของงบประมาณไปได้เนี่ยก็มองว่าอาจจะ มีปัจจัยบวกในระยะสั้นทำให้มีการดีดตัวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น แนวรับแรกของเราเนี่ยก็มองที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ลงมาแนวรับถัดไปคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะในแง่ของพอร์ตการลงทุนในระยะสั้นนะคะก็เมื่อวานนี้แรงเหวี่ยงก็ถือว่าค่อนข้างมากนะคะเรามีตัดขาดทุนระหว่างทางไปสองตัวนะคะคือตัวนกแอร์กับตัว เอ็น เอ็ม จี นะคะ เอ็น เอ็ม จี เนี่ยขาดทุนไป สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัวนกแอร์ขาดทุนไป สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากราคา ที่เข้าซื้อนะคะหุ้นที่เหลือต่ออยู่ในพอร์ตเนี่ยเรายังคงสัดส่วนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราถือต่อสำหรับ เค ซี อี นะคะแล้วก็สามารถนะคะ ที่ปรับเพิ่มเข้ามาสองตัววันนี้นะคะคือตัว Q House แล้วก็ตัว จี เอฟ พี ที นะคะสองตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่ยังคงเทรด ในเชิง พี อี ที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะคะถือว่าราคาไม่แพงและแนวโน้มการทำกำไรเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ดีนะคะอยู่ในลักษณะคล้ายๆกันนะคะทั้งสองตัวนะคะมองเอาลุกดีราคาไม่แพงนะคะ Q House เนี่ยเราให้ target ที่ สามจุดสี่ บาทเป็น short term play สำหรับการเทรดในระยะสั้นนะคะกรอบของ จี เอฟ พี ที อยู่ที่ เก้าจุดหก นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะอยู่ในทำนองเดียวกันสำหรับที่หุ้นที่เราแนะนำใหม่เข้ามานะคะตัว Q House นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของยอดจองโดยรวมก็ที่เป็นไปตามคาดนะคะยอดสะสมล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะคิดเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าจองทั้งปีนะคะตัว backlog เนี่ยรองรับรายได้การโอนในครึ่งปีหลังกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทำให้เชื่อว่ายอดจองปีนี้ยังคงเติบโตได้ตามเป้าที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทางฝ่ายเนี่ยคาดว่ากำไรปีนี้คงเติบโตได้ราว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ พี อี ที่เทรดอยู่ตอนนี้ต่ำกว่า สิบ เท่านะคะเทียบกับ growth ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะคะอย่างน้อย พี อี ก็เคยขึ้นไปเทรดกว่า สิบสอง เท่าหรือที่ระดับประมาณ สามบาทเก้าสิบ มาแล้วนะคะจุดเข้าซื้อให้ที่ สาม บาทนะคะทำกำไรที่ สามบาทสามสิบ ตัดขาดทุนที่ สองบาทเก้าสิบ นะคะ จี เอฟ พี ที นะคะแนะนำเข้ามาบนคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสที่สามที่คาดว่าจะขยายตัวได้เด่นที่สุดในกลุ่มนะคะจากอานิสงส์ของราคาขายที่ดีส่งผลให้ จี เอฟ เอ็น เนี่ยมีกำไรต่อเนื่องนะคะอีกทั้งยังเป็นฤดูส่งออกและก็ไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโรคตายด่วน อี เอ็ม เอส ของกุ้งนะคะตัวราคาหุ้นเนี่ยไม่แพงนักนะคะซื้อขายบน พี อี แค่ สิบเอ็ด เท่านะคะจุดเข้าซื้อให้ที่ แปดบาทแปดสิบห้า รอทำกำไรที่ เก้าบาทสามสิบ ตัดขาดทุนที่ แปดบาทหกสิบ นะคะส่วนหุ้นตัวอื่นในหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเอ่อเมื่อวานนี้มีตัดขาดทุนตัวเมเจอร์ออกไปนะคะสำหรับเอ่อหุ้นตัวอื่นเนี่ยเอ่อที่ถือต่อมี เอส วี ไอ แล้วก็ เค ซี อี นะคะตัว บี จี เอช กับตัวโมโนเราขอปรับตัวราคาจุด ในส่วนของจุด cut loss นะคะขยับลงมานิดหน่อยนะคะ บี จี เอช ขยับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า สำหรับจุด cut loss นะคะสำหรับตัวโมโนเนี่ยจุด cut loss เนี่ยจาก สิบบาทหกสิบ เลื่อนลงมาเป็น สิบบาทยี่สิบ นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ